ยางแปรรูปแล้วก็ไม้ยาง400,000 ล้านครับ800,000เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นนาข้าว ก็หารอยู่ใน400,000นี้ ที่เป็นที่ใช้ประโยชน์จริงนะครับมีข้อมูลเนี่ย200,000อีก400,000เป็น ที่อยู่อาศัยตามพื้นที่ต้นน้ำด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ยางพาราก็เลยกลายเป็นจำเลย นะครับเป็นจำเลยว่าปลูกยางลุกป่า ทั้งเป็นพืชเชิงเดี่ยวไม่มีรากแก้วสารพัดสารพันนะครับไม่มีรากแก้วเนี่ยคุณเรียนจบสายไหน ถ้าจบนักบัญชีครับ พืชใบเลี้ยงคู่ทุกต้นในโลกนี้มีรากแก้วทั้งนั้น976ตำราจากแคลิฟอร์เนียเดวิด จังหวัดตากหรือไปที่เมืองกาญเสร็จแล้วไปที่ไปไหน
อย่างเงี้ยนี่ครับนี่
อืม
เห็นไหม
มันหายน้ำหนักก็หาย
น้ำหนักหาย
แล้วมันบอกแล้วเอามือเก็บนี่มันบอกเป็นอย่างก้ามือ
เป็นอย่างครับ อ๋อนี่นะ มันจะล้นเนี่ยครับพี่ผมเมื่อกี้ พัดฮักแล้วยังกรีดได้อยู่ แต่ว่ายางเนี่ยมันจะปีไปพอนะ
เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย
มันจะขาย แต่ยังไม่ขายทุกแต่ถ้าพ่อค้าเขาบอกเป็นอย่างนี้ก็สบายทุกอย่าง ในเรื่องคุณภาพมันอย่างก็โอเค